มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่องแบ่งครึ่งแสนสุขใจ วันหนึ่ง คุณแม่กระรอกอบขนมเค้กลูกโอ๊ก วันนี้อบขนมเค้กออกมาได้ดีมากเลย แบ่งไปให้คุณกระต่ายเพื่อนรักกินบ้างดีกว่า คุณแม่กระรอกพูด จากนั้นคุณแม่กระรอกแบ่งขนมเค้กออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน นำขนมเค้กหนึ่งชิ้นใส่ตะกร้า แล้วมุ่งหน้าไปบ้านของคุณกระต่าย เมื่อกระรอกสองแม่ลูกมาถึงบ้านของคุณกระต่าย ก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ คุณกระต่ายไม่อยู่บ้าน งั้นเราเขียนข้อความทิ้งไว้ให้คุณกระต่ายประหลาดใจกันดีกว่า คุณแม่กระรอกพูด คุณแม่กระรอกค่อยๆวางขนมเค้กไว้ที่หน้าบ้าน พร้อมเขียนข้อความทิ้งไว้ และลงท้ายว่า จากเพื่อนรักแล้วเดินกลับไป ในตอนนั้น ครอบครัวคุณกระต่ายอยู่ที่สวนแครอท เมื่อกลับจากสวนแล้วพบว่ามีขนมเค้กวางอยู่ พวกเขาดีใจมาก คุณแม่กระต่ายอ่านข้อความในกระดาษ ฉันนำขนมมาฝากครึ่งหนึ่งจ้ะ จากเพื่อนรัก เอ๊ของใครกันนะ หรือว่าจะเป็นคุณหมูป่า เราทำวุ้นแครอทไปขอบคุณพวกเขากันดีไหม คุณแม่กระต่ายพูด คุณแม่กระต่ายนำแครอทที่เพิ่งเก็บจากสวนมาทำเป็นวุ้น แล้วแบ่งวุ้นที่ทำเสร็จแล้วออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน หลังจากนั้นกระต่ายสองแม่ลูกก็เดินไปที่บ้านของคุณหมูป่า ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา พวกเราเขียนข้อความไว้บ้างดีไหมครับ มาทำให้คุณหมูป่าประหลาดใจกันดีกว่า กระต่ายน้อยพูด ดีจ้ะ <laughs> แล้วคุณแม่ก็ลงมือเขียนข้อความ หลังจากนั้นก็วางวุ้นไว้ที่หน้าบ้านคุณหมูป่าแล้วเดินกลับไป ในตอนนั้น คุณแม่หมูป่ากำลังทอดไข่เจียวเห็ดอยู่ในครัว ส่วนคุณพ่อหมูป่าและลูกๆ เพิ่งจะกลับมาจากไปเดินเล่นข้างนอก หน้าบ้านมีวุ้นวางอยู่น่ะ คุณพ่อหมูป่าพูด เอ๊ะ ใครมาวางกันนะ จากเพื่อนรักอย่างนั้นหรอ คุณหมีหรือเปล่านะ คุณแม่หมูป่าพูด คุณแม่หมูป่าแบ่งไข่เจียวออกเป็นสองชิ้นเท่าๆกัน เด็กๆจ้าช่วยนำไข่เจียวนี้ไปให้คุณหมีที่บ้านทีนะจ๊ะ คุณแม่หมูป่าพูดกับลูกๆ เมื่อหมูป่าน้อยทั้งสองมาถึงบ้านของคุณหมี ก็พบว่าครอบครัวคุณหมีกำลังนอนกลางวันกันอยู่ จึงวางไข่เจียวไว้หน้าบ้าน เด็กๆเขียนข้อความทิ้งไว้แล้วกลับไป คุณพ่อหมีตื่นจากนอนกลางวันมาเจอไข่เจียววางอยู่หน้าบ้าน มีกระดาษเขียนข้อความไว้ ลองชิมดูนะจ๊ะ ใครเอามาให้กันนะ คุณพ่อหมีถามคุณแม่หมี อาจจะเป็นคุณกระรอกก็ได้นะคะ คุณแม่หมีตอบ คุณพ่อหมีและคุณแม่หมีช่วยกันทำสตูครีมหม้อใหญ่ ใส่ผักหลากหลายชนิดที่เก็บมาจากป่า ครอบครัวคุณหมีกินไข่เจียวกับสตูครีมไปครึ่งหม้อ ส่วนอีกครึ่งที่แบ่งไว้ คุณแม่หมียกหม้อแล้วเดินออกจากบ้านไป ขณะนั้นเอง ครอบครัวกระรอกที่เพิ่งจะกินขนมเค้กหมด และกำลังเก็บจานกันอยู่ ก็ได้กลิ่นหอมชวนน้ำลายสอลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง เมื่อคุณแม่กระรอกเปิดประตูออกไปดู คุณกระรอกคะ ขอบคุณสำหรับไข่เจียว ฉันทำสตูครีมมาให้ค่ะ หืม ไข่เจียวเหรอคะ คุณแม่กระรอกถามด้วยความประหลาดใจ แต่เมื่อเห็นสตูครีมที่น่ากินในหม้อ ก็เผลอกลืนน้ำลายด้วยความอยากกิน คุณหมีทำสตูครีมน่ากินมาให้ เราชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันดีไหม คุณพ่อกระรอกเสนอ คุณแม่กระรอกและกระรอกน้อยก็เห็นด้วย และแล้ว เพื่อนๆทุกตัวก็มารวมตัวกันที่บ้านคุณกระรอก สตูครีมเข้มข้นร้อนๆส่งกลิ่นหอม แบ่งกันกินแล้วอร่อยจัง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาลันด้วยครับ